ทำไม
รู้ไหม จิ๋มดำมากนะ เพราะปกติ
กูไม่ได้ทาคนอิ่มอ่ะ
จิ๋มตากแดดมาใช่ไหมจิ๋มถึงดำขนาดนี้ ประมาณ
จิ๋ม
เดี๋ยวกูจัดการเอง
จิ๋มดำไหมอะ
มึงสามคนเนี่ย อยากจะรู้ไหมว่ากูเนี่ยชื่ออะไร
มึงชื่ออะไร
ฮะอีดาวเรืองจิ๋มขมิบ
เลี้ยงใหม่เจ๊
ทำไม
มึงพูดมันดีๆนะ
กูเรียกว่าสามคนน่ะ
มึงเลี้ยงใหม่มึงเลี้ยงใหม่
ได้เลย
มึงพูดใหม่
อีดาวเรืองขมิบจิ๋ม
ไม่ได้
พวก
มึงเลี้ยงใหม่
ไอ้เลวไอ้ชั่วโอ้ยมึงจะมาขมิบกูปวดหัวเลยนะ
อะไรของมันไว้โอ๊ต
กูว่า
ยังไง
มึงไปอำเภอแล้วเปลี่ยนชื่อดีกว่า
ไม่เปลี่ยนแน่กูตั้งให้
มึงเรียกดีๆมึงเรียก
มึงเลี้ยงมึงเลี้ยงเรียกกูเลี้ยงผิดได้ยังไงล่ะ
อ่า
อีนาทีเลี้ยงเนี่ย
อ่าเอางี้แล้วกันโอ้อีจิ๋มขมิบดาวเรือง
โอ้ยเรียกมึงกินไปทั้งตัวแล้วนะ
เอาไอ้ชิบหายไม่ได้เลยเรียก
หยุดพูดเรื่องจิ๋มเอ้ยไม่ใช่หยุดพูดเรื่องจิ๋ม เดี๋ยวกูจะแนะนำตัวกูอย่างยิ่งใหญ่แล้ว
ประกาศสักดาเขารู้
ถ้าเกิดมึงได้รู้จักชื่อกูแล้วมึงจะหนาวอีกเรื่อง
มึงชื่ออะไร
มึงเป็นลงน้ำแข็งเหรอ
ขำขำมันขำขำ
กูละขำมุกน้ำแข็งมึงจังเลย
ไอ้กูย้ายข้างทันไหมเนี่ย
เฮ้ยอยู่กับกู
มึงอยู่ใกล้ฉันมากใช่ไหมเนี่ยลักษณะ
กูจะบอกให้ว่ากูจะชื่ออะไร
ประกาศไป
กูในนามของ ราชโอรส ฟ้าน้อยนะเล่
กูก็คิดว่ามึงจะชื่ออะไร
เออคนเศรษฐีโส
ที่แท้ก็ชื่อไอ้เปรต ไอ้เปรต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 
เย้ไอ้เปรตไอ้เปรต
รู้สึกว่ามึงจะสนุกกับชื่อมึงมากเลยนะ
เดี๋ยวกูต้องโมโหนะ
ไม่สนุก
โมโหกูต้องโมโหนะ
เขาบอกว่ามึงมาโมโหวะ
กูไม่โมโหนี่กูสนุกกูเห็นมึงทำอย่างเงี้ยกูสนุกแน่
นี่นี่ก็โมโหสิ
กูหยุดร้องเพลงเลยกูไม่ชอบ
กูจะร้อง
กูไม่ชอบ
ก็กูจะร้องอ่ะก็มึงไปหาอะไรกูนักหนา
กูจะนอนกูบอกไง
นี่ บ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ชุมทาง
ไอ้ไอ้
ไม่ใช่จด
อ่ะ
ทานหมดป่ะทานหมดป่ะ
ไปไม่เป็นใจ
ทานหมดป่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยทานหมดแล้ว
ไอ้ไม่ลอยแน่
เอางี้เดี๋ยวมึงถือไม้ให้กูนะพอกูเป็นลิเกนักรำ มึงต้องเวลากูร้อง มึงต้องเอาไม้อย่างนี้กูจะได้รำรำด่ามันรำด่าเข้าใจไหมโอ้โหไว้ทีระนาดขึ้นอีกที
ลำสู วยซะด้วย
ไม่ใช่ทุกทางเสียงทอง ไม่ใช่นักร้อง นักเลง
นี่คุณทำใช่ไหมเนี่ย
เลยอ่ะ
มันนั่งอาขานอนลอย
โอ้โห ทำสวยตรงไหนเนี่ย
มาโจโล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 
มีอะไรเข้าตูดด้วย
ไอ้เจ๊ไป
ไม่รู้
ไม่เอาไปมา โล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 จะเล่าก่อนโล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 แท็กแท็ก
คือ
ว่าไงลูก
โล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 
โลเช็คเช็ค เจอแล้วมาบาดเจอไปแล้วเช็คเช็ค อยู่นี่อยู่นี่
อย่าบอก
ไม่ใช่ทุกทางเสียงทอง ไม่ใช่นักร้อง นักเลง มันนั่งอาขานอนลอยแค่เข้าห้องพันเท
คนนี้เหมือนไม่มันเลียตูดเลย
เหมือนแค่
ไอ้ไอ้พี่โต๊ะไอ้เหี้ย มึงเอามาเข้ารูตูดกู
โอ้ยเกมพูดรู้ตัว
แม่ดึงออกให้หนูได้แล้ว
เกลียดจังเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดเหลือเกิน
แล้วใครก็จะใช้ไวต่อจากมึงเวง
แกนั่นแหละใช้แล้วนะ
เอากูเลยเนี่ย
เป็นไหมล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่ชุมทางเสียงทองไม่ใช่นักร้องนักเล่
เป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยคะ
มายืนอ้าขาเหมือนนอนลอยแค่ เข้าห้องหันเห ปัญหา
มันจะบ้าเกินไปแล้วนะ
มาโชว์อกลองน่องลาย ให้พวกผู้ชาย ฉะ ลา
เดี๋ยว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  ชลาคืออะไร พูดให้รู้เรื่องนะ
ไม่ได้รู้นี่
โทรไป
หมายความว่าไงชลาแก่เหรอ
ชลาไม่ใช่แก่
ไอ้ตัวเตเมียวพูดออกมา
มึงเล่นเรื่องที่อะไรเนี่ย
เรื่องอะไรเนี่ย
มันชื่ออะไรเนี่ย
เขามาน้อยแล้วเนี่ย
ผู้ชายเขาฉะและเขาก็ลาไป
สู้เขาเพคะจะไปยอม
ไม่ค่าอะไรอ่ะ
เป็นลูกเจ้า
ดูหมดความหมายพวกไทยปากมาทำโหคุยหาเห่าหอน
โอ้โหแข็งสู้
ไอ้นี่มันแอนมาทั้งตัวเลยวะ พวกส่วนกระแส ไรพ่อแม่สอนดูหมิ่นแส่สอนศึกษา มึงคิดจะยำยำแย่
เอาเลย
เฮ้ย นี่มึงมาผลักกูได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ก็ขยันเสนอตัวเหลือเกิน
มึงเอาติดที่กูจะอ้วก
ดูหมิ่นเพศแม่ที่มอง สิ่งดีทำไม มึงไม่มองคิดได้แต่ของวางขา
โอ้โห
อวดฉลาดยิ่ง ทำยิ่งใหญ่ ไอ้ควายมึงไรปัญญา
ด่าคุยควายเหรอ
อ้อ
ว่ามาบัก
ไอ้ควาย
โอ้ฝากดูด้วยนะ
โอ้ย
เปรียบกูเป็นสัตว์เดี๋ยวซัดให้สุด
อย่ามัวยืนพูดไอ้ผี
กระดาษกระดาษอีนางปากดี
กูก็แน่จะไม่หนีหลบหน้า ปากจัดเพชรอยู่ถ้าสู้คงยับ
งั้นมึงมาคำนับกูสิน้อง
นี่
ยอมซะเลยดี
เอายังไงดี
ดาวเรือง
ไม่ไหวแล้วนะสู้แรงมันไม่ได้หรอก
อ่อนแล้วมันอ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว
อย่างนี้ มารยาร้อยเล่มเกวียนเราต้องใช้ น้ำน้ำร้อนไม่ได้ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะ
หมายความว่ายังไง
อ้าวเราต้องใช้ไม้ใช้ไม้อ่อนดาวเรืองแม่
มารยา
ไม้อ่อนที่แม่เคยใช้ย่าแม่บอกไปสิ
แกล้งคะขาคะขาไปก่อนแล้วไปตลกมันที่หลังไงไปคะ
ดีมากป้าขอบคุณมากเลยนะ
แม่หนูว่าเก่งอยู่แล้ว
พระองค์ท่าน ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ผมท่านยอมแล้ว หมดแรงแล้วเนี่ย
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ไม่ยอมแล้วยอม
ดีมากพี่โห
เอ๊ะมาใกล้ๆสิมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ไม่เป็นไรเพคะ ของต่ำของพระองค์ท่านแต่มันสูงเสมอสำหรับผมฉัน
มันของต่ำที่ไหนใส่ขึ้นเครื่องบินมาแล้วสุดเท้าคู่นี้
อุ้ยฮาจังเลย
นี่กูมาอยู่ผิดที่หรือเปล่า
เฮ้ยมึงต้องอยู่กับกูสิวะ
อยู่กับพระวาบานี่แหละ
อยากทานอะไร จะให้ชิมลอง
เมื่อนางชี้ช่องอย่าท้า
เพคะ
อาหารทั่วไทย
โอ้ย
เชิญไม่ถึงถิ่น
ไอ้นี่ขยันลงเลย
อยากรู้ไหมมันคืออะไร
มันคืออะไรจ๊ะบอกหน่อยสิ
มันคือ วิตามิน บาทา
ผมไม่ไปด้วย
บาทา ไอ้นี่นี่เหนียวจริงๆว่ะ
เหนียวจริง
ดาวเรือง
เฮ้ยรุ่นนี้มันทนมือทนตีนดีว่ะ
สองตีนคู่สองตีนคู่ดาวเรือง
ช่วยหน่อยป้า
สองตีนคู่
โอ้ นี่ถ้ายอมแต่ทีแรกก็ไม่โดนเบิ้ลแล้ว
ใช่
หมดแรงมากเลยนะ
ไม่โดนสตีนนอนไหมหลับ
ดมยาดมไหมคะ
ไหน
เฮ้ยน่าเกลียด
เดี๋ยวกูตบ
มึงแน่ใช่ไหม
กูแน่
ขยันเสนอตัวนะมึงอ่ะ
ได้ ถ้ามึงแน่มึงมาสู้กับกู
หามาเลยไป
ใครแพ้
หามาเลยดาวเรือง
ต้องยอมออกไปจากที่นี่ มึงกล้าไหม ไอ้ไอ้นี่เนี่ยมึงโชว์นิ้วอะไร
กูชี้กูชี้หน้ามึงเอง
ไอ้ทุเรศ
เดี๋ยวจะได้รู้
เดี๋ยวมึงเจอกูอีเรื่อง
ดาวเรืองสู้สู้ ดาวเรืองสู้สู้นะ ดาวเรืองสู้สู้ด้วย
ดาวเรืองท้าฟ้าน้อยนเรศต่อสู้ ด้วยเพลงหอกดูซิว่าใครจะเหนือชั้นประกันถ้าใครแพ้ต้องออกไปจากสถานที่นี้
ดาวเรืองสู้สู้เว้ย ดาวเรืองสู้สู้
เดี๋ยว
เก่งมากดาวเรือง
ตากู
ไปเลยครับ
มา
อย่าไปยอม เอ๊ะวิชาที่แม่ครูประสิทธิ์ประสาทให้มา
ไม่มีใครยอมใครครับ
ป้าป้า โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไหมเนี่ย
กล้าแล้วเหรอ
เจ้ากูไหว
มึงเก่งนะเหรอ มึงจะวิ่งหนีกูไปไหน
แขนโดนลอกแขนเพี้ยงไปแล้ว
เหรอ
มึงจะจับไหม
ดาวเรืองมันยอมแล้วนี่ไง ที่มาของคำว่าไอ้หอกหัก
โอ้โหอีเหี้ยเอ้ยของอยู่ใกล้ๆมือกูแท้ๆเอาไปไม่ทัน
มันยอมแพ้แล้ว
ถ้ามึงไม่ยอมกูกูจะไม่ไหวแล้วนะ
ยอมหรือเปล่า
มันยังไง
หยุดนะ มึงแพ้แล้วไอ้ฟ้าน้อยน่ะแน่
มึงแพ้แล้ว
มึงจำไว้นะ คนอย่างมึง ให้มีฝีไม้ลายมือมากพอก่อน ค่อยมาท้าสู้คนอย่างกูได้ไหม
ก่อนจะจากไปด้วยชัยชนะทำให้ฟ้าน้อยนเรศนั้นเสียใจที่ต้องแพ้ผู้หญิง
จัดการมันลูก
เชื่อไว้นะ ฉันจะพูดให้รวย ดูให้ดีและฉัน จะใส่กะลาหัวของมันเอาไว้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเราฟังพูดธรรมดาก็จะฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
มึงจำเอาไว้ตราบใดที่หัวหน้าของมึงยังพ่ายแพ้ต่อนายหญิงของกูมึงก็ไม่มีวันได้แอบกูหรอก
โอ้โหไอ้เหี้ย
สุดตัวมากเลยสุดตัวมากเลยนะ
สุดตัวมากเลยที่เมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบตีหน้าเลยขึ้นไปนิดเดียว
กินแซลมอนกูไปครึ่งกล่องนะสุดตัวมากเลย
โอ้โหถึงว่า ขออนุญาตเป็นไงบ้างพี่ครับ
เป็นไงไอ้โต๊ดมึงคนเดียวเลยอ่ะผู้หญิงมาลูบผมกูเลย
คนเดียวอะไรมึงมาบาดมึงซ่าเขาดิ
กูอายไหมเนี่ยแบบนี้กูอายไหม
แล้วใครจะไปรู้มันจะเก่งขนาดนี้
กูจะนอนแล้วอย่าให้ใครมายุ่งกับกูนะไอ้โต๊ดนะมึง
โอ้ยังมี ยังมีอารมณ์นอนอีกแล้วเนี่ย
มึงดูแลกูนะไอ้โต๊ด
เออสุขภาพอะ
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจความรู้สึกของฟ้าน้อยนเรศตอนนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
สงสารเลย
ศักดิ์ศรีต้องแพ้ผู้หญิง
เออ
แถมโดนเสด็จราชบิดาไล่ออกจากเวียงวัง
ไม่เหลืออะไรเลยคราวนี้ฝ่าบาทกู
ความอ่อนเพลียทั้งโลกนั้นหลับไป
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านเพคะ